ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เราก็จะมารีวิว LPS ตัวเล็กนะ แล้วก็ตัวเล็กที่เล็กมากๆที่เรามีนะ ก็คือจำได้ไหมคลิปเก่าน่ะ มันไม่มีเสียงนะ งั้นเราจะมารีวิวใหม่นะคะ โอเคปะไปดูกันเลย ตัวนี้เราไม่อยากเป็นเดี่ยวๆ งั้นเอาเป็นคู่ละกัน ตรงนี้เป็นฝาแฝดนะอะตัวที่หนึ่งเป็นหมีแพนด้า ตัวที่สองก็เป็นหมีแพนด้า เราก็จะมาบอกเอกลักษณ์ที่มันเป็นคู่ฝาแฝดกันนะ ตัวนี้ก็เป็นหัวมันจะเป็นสีม่วงใช่ไหมเป็นสีม่วงแล้วก็ตาก็สีคนละสีกันนี่มีถุงเท้าด้วยดู โอ๊ยตก ขอโทษนะคะ นี่ค่ะถุงเท้านะ ตัวนี้ก็มีถุงเท้านะ โอเค ไปดูคู่ต่อไปกันเลย นี่ก็จะเป็นฝาแฝดหมีนะคะ เป็นหมีขาวกับหมีฟ้าเนาะ นี่นะ เป็นหมีขาวกับหมีฟ้านะคะ เป็นตัวเล็กนะ ดูคู่ต่อไป ตัวต่อไปแล้วกันนะคะ ฉันจะเรียกคู่หรือตัวเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวต่อไปก็รีวิวเป็นตัวตัวก็แล้วกันเนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ม้าสายรุ้งมีกาบเพชรอยู่บนหัวด้วยอะฮะ เสียงมันก็จะไม่ เสียงเบาไปหรือเปล่าอะรู้สึกเหมือนเสียงเบาๆเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะก็จะเป็น ม้าสายรุ้งนะคะ นี่คือม้าสายรุ้งนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นหมานะคะ นี่คือหมานะ หมา อะไรหมาได้ อะฮะ เราก็อาจจะไม่ได้ใส่เสียงนะ แล้วก็ถ้ามันมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วฉันมาพูดอะไรตอนนี้ เราไปดูอันตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวต่อไปทุกคนเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ฉันจะเรียกมันลงมานะ ฟิวมันคือนกค่ะ นี่นะ นกนะ นกเอ็นนกสินะ <laughs> นกนะคะ มีกาบเพชรด้วยนะ บนหัวนี่นะ เราใช้เป็นโทรศัพท์ถ่ายมันก็เลยไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะนี่นะคะ นก ตัวต่อไปนะคะ เราขอไม่กด stop แล้วนะ ตัวต่อไปเป็นนกนะคะ นกเหมือนกัน นกสีฟ้านะคะ มาดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปคือหนูนะคะ นี่ค่ะหนู แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเสือละกันอะเสือนะคะ ตัวนี้เป็นเสือใช่ไหมอะ เออ น่าจะใช่นะ เออ ถ้ามันไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะ ตัวต่อไปเป็นยีราฟค่ะ มีกาบเพชรเหมือนกัน จริงๆ ตัวนี้มาคู่กับนกตัวนี้นะ มันมาคู่กันอะอุ๊ยอุ๊ยช่างมันเถอะเนาะยังไงมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นยีราฟนะ ตัวต่อไปเป็นลิงค่ะ ลิงก็มีกาบเพชรนะ ต่อไปเป็นกบ กบนี่ไงกบ โอ๊ยกบเตี้ยมาก ขอก้มกล้อง นี่ค่ะกบ กบก็จะมีเป็น กาบเพชรเหมือนกัน ตัวต่อไปก็เป็น ตัวอะไรนะ ฮิปโปนะคะ มีตัวแม่มันด้วยนะ แต่ขอไม่หยิบมาแล้วกันไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากเลย เพราะเรามีเยอะเหมือนกันนะ อันนี้นะคะโป ตัวต่อไปเป็นเต่าค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ มีกากเพชรด้วยเหมือนกันเหมือนเดิมเลย ตัวต่อไปนะคะ เป็นนากค่ะ ต้องรีบรีวิวแล้ว เพราะมันเริ่มยาวแล้ว นี่นะคะเป็นนากนะ ตัวต่อไปเป็นแมวค่ะ ตัวนี้เราไม่ค่อยได้เช็ด LPS เพราะเราไม่ค่อยได้เล่นมันบ่อยอะไรขนาดนั้นนะคะ มันก็เลยอาจจะดำๆนิดนึง ตัวนี้น่ารักมากเลย เป็น LPS ตัวแรกที่มันเป็นตัวเล็กของเราเลย ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็นน้องแมวใช่ไหมแมวกับเพชรด้วยนะ น่ารักมากเลยอะค่ะ ต่อไปเป็น หมีโคอาล่านะคะ โอ๊ยแป๊บนึงนะขยับนิดนึง โอเคค่ะ ตัวนี้เป็นหมีโคอาล่านะคะผูกโบแล้วก็มีกากเพชรเหมือนเดิมค่ะ ตัวต่อไปเป็นน้องหมา นี่คือตัวสุดท้ายที่มันเป็นตัวเล็กแบบไซส์กลางแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวเล็กสุดนะ คือเรามีแค่ตัวเดียวนะคะ เราไม่ได้มีเยอะนะ ขอโทษด้วย อ่าฮะ นี่นะคะ มีกากเพชรเหมือนเดิม ไปตัวเล็กกันเลย ตัวเล็กก็จะอยู่ในนี้นะคะ แม่เราซื้อมาให้นะ ตัวนี้คือตัวล่าสุดที่ซื้อนะ ถ้าจะจำไม่ผิดงั้นเดี๋ยวขอกุญแจออกมาเปิดประตูนิดนึงนะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแบบว่ากุญแจมันก็จะสามารถเอาออกมาได้นะนี่ คือเราทิ้งกล่องไปแล้วอะขอโทษด้วยนะ นี่ก็จะเป็นตัวข้างในนะคะ เป็นหมา เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูนะ มองไม่เห็น นี่นะคะ โอ้ยหยิบไม่โดนนะคะ ขอโทษค่ะ นี่นะก็จะเป็นโอ้ยกับเพชรติด ตรงนี้ก็จะเป็นหมานะคะ เป็นสีขาวๆ ด้านหลังก็เลอะนิดนึงอ่ะ คือมันไม่ได้เป็นของมือหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะ เราซื้อต่อมานะ โอเคค่ะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะ มันเละไปหน่อยก็เถอะเนาะ เอาล่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันเริ่มยาวแล้วนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ